ครับ อันนี้จะเป็นกระบะ4ประตูตัวเตี้ยของเรานะครับ มีลูกค้าจองไว้แล้วสัญญาผ่านแล้ว วันนี้ผมจะเอาคันนี้ไปจัดทรงซิ่งให้ดู เดี๋ยวสักพักหนึ่งตามกันไปเลยครับผม วันนี้เอารถมาจัดทรงซิ่งครับนี่ช่างมือหนึ่งเรา
ครับ
หล่อแล้วนะ ยังไม่ล้างก็หล่อได้ใช่ไหมพี่ อ๋อ ช่วงล่าง All New BT 50ตัวเตี้ยครับที่เซตใหม่วันนี้ เซ็ตโช้ค ก็โหลดเตี้ยแบบพอสวยงาม สวัสดีครับ ขณะนี้ผมก็กำลังจะเอารถเข้าเช็ค PDI ครับ แต่งจัดทรงซิ่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ก็จะเอาเข้าเช็ค PDI ครับผม
นี่มันหลอกมาก
เตรียม PDI ครับ ครับหลังจากส่งรถเข้าเช็ค PDI เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็นำรถเข้ามาที่ร้านซูกิโม่นะครับ เพื่อติดฟิล์มกรองแสงนะครับนาโนเซรามิกนะครับ 40-60 รอบคันนะครับ แล้วก็ได้ทำการขัดเคลือบสีนะครับ สำหรับสภาพหล่อๆอย่างนี้นะครับ DBL MT 1.9S ตัวนี้นะครับ ใช้เงินดาวน์ต่ำสุดอยู่ที่ 39,000 ครับ พร้อมจัดทรงซิ่งนะครับ ใส่แม็กโหลดเตี้ย แล้วก็เซ็ตช่วงล่างให้ด้วยการเปลี่ยนโช้คอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 นิดๆนะครับ แต่สำหรับเจ้าของรถคันนี้เขาดาวอยู่ที่ 300,000 บาทนะครับ ค่างวดอยู่ที่ 8,600 นะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อผมได้นะครับโอ๊ตมาสด้าสุรินทร์นะครับ ที่เบอร์ 080-7257941 ครับผม แล้วก็ ID Line นะครับ ck132262 ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ